เยอะเยอะ สวนดอกไม้มันกว้างมากเลยเนาะ สวนดอกไม้กว้างมากเลยเนาะ
ไปดีกว่า แล้วเดี๋ยวให้ ไม่งั้นก็ เดี๋ยวอยู่ข้างหลัง
อือหือ ด้วย อันนี้เราอยู่สวนเอ่อ โรสแมรี่นะ โรสแมรี่ ดีถือสองกล้องนะ